ล่าสุดนะครับ Yamaha เปิดตัวโมเดลใหม่รับปีหน้ากันอีก 1 โมเดลนะครับสำหรับ Yamaha Tracer 7 นะครับ ก็ครั้งนี้ไม่ได้มีการเปลี่ยนอะไรเลยนอกเสียจากเพิ่มรุ่น Y-AMT นะครับ เทคโนโลยีใหม่ของทางค่ายส้อมเสียงมาให้เป็นตัวเลือกเพิ่มเติมทำให้ผู้ขับขี่สามารถเข้าเกียร์เปลี่ยนเกียร์ได้โดยที่ไม่ต้องกำคลัตช์อีกต่อไปนะครับ หรือจะปล่อยให้เป็นระบบอัตโนมัติเหมือนเกียร์ออโต้ก็ทำได้เช่นกัน เท่ากับว่าตอนนี้นะครับระบบ Y-AMT ที่เกิดมาเพื่อความสะดวกสบายและช่วยผู้ขับขี่บิ๊กไบค์หน้าใหม่ได้สัมผัสถึงความแรงได้ง่าย ก็จะไม่ถูกจำกัดอยู่กับรุ่นพี่เครื่อง CPT พิกัด 900 cc ต่อไปแล้วนะครับ ในส่วนของเครื่องยนต์นะครับเป็นเครื่อง cp2 2 สูบเรียง 690 cc ระบายความร้อนด้วยน้ำ พร้อมกับถังน้ำมันที่ใหญ่ขึ้นเป็น 18 ลิตร เคลมแรงม้าสูงสุดมาที่ 72 แรงม้าที่ 8,750 รอบต่อนาที และแรงบิดสูงสุด 68 นิวตันเมตรที่ 6,500 รอบต่อนาที สั่งงานด้วยระบบ YCCT หรือคันเร่งไฟฟ้า ทำงานร่วมกับ YRC หรือโหมดการขับขี่ นอกจากนี้ยังมีระบบ Traction Control เปิดปิดได้และระบบ Cruise Control อีกด้วย ในส่วนของช่วงล่างนะครับก็จะใช้เฟรม backbone ทำจากเหล็กกล้าความแข็งแรงสูง ส่วนระบบกันสะเทือนจะเป็นโช้คหน้าหัวกลับขนาด 41 มิลลิเมตรปรับ rebound ได้ 18 ระดับ ด้านหลังจะเป็นโช้คเดี่ยวพร้อมกระเดื่องและสวิงอาร์ม ระบบเบรกด้านหน้ามีดิสเบรกหน้าคู่ร่วมกับคาลิเปอร์เบรก radial mount ส่วนด้านหลังจะเป็นดิสเบรกเดี่ยว ปิดท้ายด้วยล้ออลูมิเนียมรัดด้วยยางมิชลิน Pilot Road 6 GT เหมาะกับการเดินทางเป็นอย่างยิ่ง ต่อมาในส่วนของเทคโนโลยีนอกจากระบบคันเร่งไฟฟ้า โหมดการขับขี่ 3 โหมด Traction Control 2 ระดับ ระบบเบรก ABS แบบ 2 Channel แล้วนะครับ ก็ยังมีหน้าจอสี TFT ขนาด 5 นิ้ว เชื่อมต่อสมาร์ทโฟนเพื่อใช้งานระบบนำทางได้ และยังมีระบบยกเลิกไฟเลี้ยวอัตโนมัติอีกด้วย นอกจากนี้ยังมีตัว Tracer GT ที่เป็นรุ่นท็อปตอบโจทย์สาย touring มากขึ้นนะครับ ด้วยชิวหน้าที่สูงกว่าธรรมดา 90 มิลลิเมตรปรับขึ้นลงได้ 60 มิลลิเมตรและหนาขึ้น 1 มิลลิเมตรเพิ่มการป้องกันลมและความทนทานมากยิ่งขึ้น ยังมีเบาะนั่งพิเศษที่ทำผิวพิเศษ และมีนวมหนาขึ้นทำให้นั่งสบายได้ทั้งคนขับและคนซ้อน นอกจากนี้ยังมีกล่องข้างขาตั้งคู่ออกแบบใหม่ ตัวปรับ preload โช้คหลังแบบรีโมทและระบบอุ่นมือ 3 ระดับมาจากโรงงานเลยนะครับ แต่ก็ถือเป็นเรื่องที่น่าเสียดายนะครับที่ผ่านมาหลายปี โมเดลนี้ยังไม่ได้นำเข้ามาจำหน่ายในบ้านเราเลย แต่โดดข้ามไปที่ Tracer 9 แทน ปัญหาก็น่าจะมาจากเรื่องของราคานั่นเองนะครับ แต่ไม่แน่นะครับ อนาคตอาจจะมาเพิ่มเติมก็เป็นได้ สุดท้ายนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆไม่อยากพลาดข่าวสารดีๆนะครับ รีวิวรถเด็ดๆนะครับ ของใหม่ๆ หรืออะไรก็ตามแต่นะครับ อย่าลืมติดตามพวกเรา MTC ผ่านทางช่องทางต่างๆได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเว็บไซต์ Facebook Fanpage YouTube หรือว่า TikTok ก็ได้นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ